โอเค
เหมือนเรื่องมันจะไม่จบอะไรอย่างเงี้ยเพราะเหมือนมันมีเรื่องฟ้องร้องอะไรกันออกมา
ค่ะ จ้า ไม่มีอะไรอัปเดตเลยค่ะ ถามหนูตอนนี้มันไม่ใช่เรื่องของเด็กอย่างหนูที่จะเข้าไปยุ่งแล้วล่ะก็ใหม่เหมือนบอกตอนแรกค่ะ ปล่อยให้คุณแม่พี่ก้าวแล้วก็ผู้ใหญ่เขาดูแลไป
เหมือนเขาก็ล้อเลียนเราว่าให้สัมภาษณ์ว่าอ๋อเป็นเรื่องของผู้ใหญ่อะไรเป็นงานเนี้ยได้
ค่ะ
ให้เป็นเรื่องของผู้ใหญ่ตลอด
ฟังที่เขาสัมภาษณ์ไหม
ค่ะ
ได้ฟังที่พี่เขาสัมภาษณ์
ค่ะได้ฟังค่ะ
รู้สึกเหมือนเขาล้อเลียนเราหรืออะไรอย่างเงี้ยไหม
ก็หนูก็พูดจริงนะคะ
ตัวใหม่เองทราบความคืบหน้าอะไรบ้างไหมคะที่สามารถอัปเดตได้
มันเป็นเรื่องที่หนูมันเกินที่เด็กจะไปยุ่งแล้วอะค่ะ
น่าจะได้บทสรุปประมาณปีนี้เปล่า
น้องใหม่ไม่รู้เลยค่ะยังไม่รู้เลย
กลัวมันจะกลายเป็นปัญหาเรื้อรังต่อไปเรื่อยๆไหม
กลัวไหมเหรอไม่กลัวแต่ก็ไม่อยากให้เป็นนะ
อยากให้จบเนาะ
ใช่
เหนื่อยไหมต้องมาตอบเรื่องแบบนี้อยู่เลย
<laughs> ไม่เหนื่อยไงก็มีพี่มาถามตลอดเลยนะสนิทกับพี่ๆเลยตอนนี้
จริงๆแล้วมันมีการฟ้องร้องจริงๆไหมคะน้องใหม่
<laughs> ตอนนี้หนูก็พูดอะไรมากไม่ได้เลยค่ะ
เราคิดจะถามกับทางผู้ใหญ่ไหมคะว่าตอนนี้ความคืบหน้าของคดีมันไปถึงไหนยังไง
คิดจะถามไหมเหรอ
อืม
ถามแต่ก็ไม่ได้บอกอะไรใหม่มากเนาะเหื
อ มคือทางผู้ใหญ่ไม่อยากจะ
มือน ใช่ค่ะก็เราทำงานเบื้องหน้าเนาะแล้วเราก็มีหน้าที่เป็นนักแสดงอะไรเงี้ยเราก็ทำงานของเราให้เต็มที่นะคะคุณแม่ก็ไม่อยากกระทบจิตใจเราคุณแม่รักใหม่มา
ที่ไม่พูดอะไรคนคือส่วนหนึ่งไม่อยากให้กระทบกับรูปคดีด้วยใช่ไหมเอ่ย
คือไม่อยากพูดอะไร คือบางทีเราไม่รู้จริงเราก็ไม่อยากพูดค่ะ
กลัวว่ามันจะเป็นเหมือนกับหลักฐานในการที่อาจจะพาดพิงถึงเราหรืออะไรอย่างงี้ด้วยแบบ
ไม่นะคะ
แล้วอันนี้นะ
หนูมีละครเรื่องกุหลาบร้ายของนายตะวันค่ะ
เอาใหม่คะถามถึงเรื่องนี้นิดนึงตอนนี้เขาหลายคนมองว่าเอ๊ะเดี๋ยวถ้าเกิดพี่อ้ำเขาแบบซาซาไปเขาบอกว่าตอนนี้ขึ้นแท่นจะมีมินกับใหม่เป็นแบบอะไรอย่างนี้ตัวแม่ชิงความเด่นดังกันในช่องอะไรอย่างนี้
อ๋อยัง ขอบคุณมากค่ะ
มันมีข่าวว่าใหม่กับมินจะเกาเหลากัน
มองยังไงบ้าง
โอ้ไม่เกาเหลาไม่เกาเหลาค่ะแต่ขอบคุณมากเลยที่เห็นว่าศักยภาพของหนูไปสามารถเป็นอย่างนั้นได้หนูจะพยายามนะคะจะ
อะไร
ตั้งใจแล้วกันค่ะขอบคุณมาก
หลายคนก็เปรียบเทียบเรากับมีน
โอ้อย่าเปรียบเทียบเลยพี่มีนสวยแล้วก็หน้าตาเราก็ไม่เหมือนกันแล้วอะ
อืม
เนาะความสามารถอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อย่าเปรียบเทียบกันเลยค่ะ
บางคนก็บอกว่าตอนนี้ภาษีของเราคือแซงหน้ามินอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นที่หนึ่ง
ไม่หรอกค่ะไม่
เรามีโอกาสได้คุยกับมินไหม
เป็นลูกรักผู้ใหญ่ทางช่องอะไร
โอ้ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากรู้สึกภูมิใจนะที่พูดอย่างเงี้ย รู้สึกภูมิใจในตัวเองมาก
ยังรู้สึกไงบ้างแบบหลายคนมองว่าเราแบบขึ้นแท่นแบบเป็นตัวแม่อะไรอย่างเงี้ยอ่ะ
โอ้ โห โอ้ ค่ะก็รู้สึกว่าดีใจค่ะรู้สึกว่า วันหนึ่งอะเนาะจากที่เราไม่เคยคิดว่าเราจะได้ขนาดนี้อะไรเงี้ยก็ภูมิใจค่ะแล้วก็พยายามจะ เนี่ยแหละโฮให้ได้นานๆ
กลัวแฟนคลับจะตีกันไหม
ไม่ตีหรอกแฟนคลับใหม่น่ารัก เคยค่ะเคยคุยกัน พี่มินน่ารักน่ารัก
โดยส่วนตัวก็ไม่ได้แบบมีปัญหาอะไรยังไงกัน
ไม่ได้มีค่ะ
พอรู้ว่ามีข่าวแบบจะเกาเหลากันจะแบบไปปรึกษาไปคุยอะไรกับพี่มินไหม
ไม่ค่อยได้มีโอกาสเจอพี่มีนเลยยังไม่ได้มีโอกาสเจอกันเลยค่ะ
ไม่ได้คุยกันอะไรเลยใช่ไหมคะ
อย่างอ่ะ
ยังเลยค่ะ
อืม
คืออย่างบอกได้อย่างกับแฟนคลับที่หลายคนอาจจะเริ่มแบบมาจับมาเริ่มคอมเมนต์เริ่มอะไรอย่างนี้แล้วอะไรเงี้ยอยากจะบอกอะไรกับกลุ่มแฟนคลับทั้งสองกลุ่มไหม
ทั้งสองกลุ่มเหรอคะ
ทั้งของเราทั้งของพี่มินอะไรอย่างเงี้ย
หนูว่าอยากจะบอกคือขอบคุณแล้วกันค่ะที่สนับสนุนเราทั้งสองคน <laughs> นะคะก็สนับสนุนน้องใหม่ด้วยก็ขอบคุณมากค่ะแฟนคลับนี่เป็นสำคัญมากนะคะสำหรับ จิตใจของใหม่อ่ะเป็นส่วนหนึ่งเลย
แล้วเราเกรงไหมคะที่เขาถึงจะบอกว่าเทียบไปถึงขั้นแบบว่าแทนพี่อ้ำอะไรอย่างงี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เออเราเก่งไหม
ไม่เก่งค่ะหนูคิดว่าเดี๋ยวคงซาซาไปใหม่ขอเป็นใหม่ดาวิกาแล้วกันไม่ขอเป็นใคร
อืม
อุ้ยโอเคนะ
มีคนบอกว่าน่ารักอะ
ใครรักเขา
ไม่ตอนนี้สัญญากับช่อง7เป็นไงบ้างยังเหลือ
เหลือค่ะแต่ทำไมไม่แน่ใจว่าเหลือเยอะไหม
เราเยอะไหมคะ
เหลือเยอะไหมคะ
เราเยอะเยอะเออเยอะเยอะ
แต่ก็ยังไม่ไปไหน
ยังไม่ได้ย้ายไปไหน
ยังค่ะยังเลยค่ะ
เป็นเจ้าแม่ช่องนี้ดีกว่า
อุ้ย
เรียกว่ายังอยู่กับบ้านหลังนี้สบายใจอยู่
ใช่ค่ะ
มีละครเรื่อยๆนะ
เรื่อยๆของโพลิพัสค่ะ คนถามของใครคะ
โอเคนะคะ
โอเค
ขอบคุณค่ะ
อินเสิร์ตหน่อย
อินเสิร์ตนิดนึงค่ะ
แหม